คนที่โทรมาหาเราเนี่ย ปีละสี่ห้าหมื่นราย
ฮะ
แต่คนที่ท้องไม่พร้อมที่โทรมาหาเราส่วนใหญ่อายุมากกว่า ยี่สิบ เป็นคนทำงานทั้งนั้นเลย โรงเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะให้เด็กออก หรือว่าเด็กระบุไว้เลยว่าเด็กมีสิทธิ์ที่จะได้เล่าเรียนต่อถึงแม้ว่าจะตั้งครรภ์
วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกถึงนะครับสายด่วน หนึ่งหกหกสาม ครับช่วยเหลือส่งต่อผู้หญิงที่ตั้งท้องไม่พร้อมครับกับคุณสมวงศ์อุไรวัฒนาจากสายด่วน หนึ่งหกหกสาม สายด่วนปรึกษาเอดส์และท้องไม่พร้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สายด่วน หนึ่งหกหกสาม ช่วยเหลือส่งต่อผู้หญิงที่ตั้งท้องไม่พร้อมมีบทบาทและหน้าที่อย่างไรครับ
คือคือเริ่มต้นคนที่โทรมาหาเราเนี่ย ปีละสี่ห้าหมื่นราย
ฮะ
ผู้หญิงผู้หญิงที่โทรมา
สี่ถึงห้าหมื่นราย
ทุกปีไม่เคยลดเลย
จริงเหรอครับ
มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โห
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็สดมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งคือรู้แล้วว่าตัวเองท้องอีกแบบหนึ่งกลัวว่าจะท้อง
ครับ อืม
ก็จะโทรมาปรึกษาเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่หน้าที่ของเราเหมือนประตูอะประตูที่คนไม่รู้จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังจะปรึกษาใครฟังมาปรึกษาเราแล้วถ้าจำเป็นต้องมีการช่วยเหลือเนี่ยเราไม่ใช่แค่ส่งต่อแต่เราติดตามช่วยเหลือจนปัญหาจบอย่างเช่นสมมติว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่โทรมาแล้วปรึกษาเรื่องท้องไม่พร้อมว่าตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วแล้วมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งคือตัดสินใจจะยุติ
ครับ
ยุติการตั้งครรภ์แล้วถ้าเขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้เช่นไม่มีค่าใช้จ่ายไม่รู้จะไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
อ๋อ อืม
เราก็จะมีเครือข่ายแพทย์ของเรารวมทั้งกองทุนที่จะช่วยเหลือผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมสำหรับค่าเดินทางจนกระทั่งจบ
ครับ
นะฮะจบสิ้นกระบวนการหรือถ้าผู้หญิงคนไหนตัดสินใจไม่ยุติการตั้งครรภ์แต่ตั้งครรภ์ต่อแต่ว่ามีปัญหาเรื่องอุปสรรคเช่นต้องการบ้านพักรอคลอดเรื่องขัดสนค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็จะติดต่อหน่วยงานประสานงานเหล่านี้ลงมาช่วยเหลือต่อไป
อ๋อ ครับผมนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเป้าหมายกันนิดนึงครับเป้าหมายของการทำงานของสายด่วนหนึ่งหกหกสามท้องไม่พร้อมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ เราเรามีอยู่สามข้อใหญ่ๆเป้าที่หนึ่งคือ เราจะลดผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมรายใหม่เพราะฉะนั้นคนที่โทรมาปรึกษาเราหรือผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมมาแล้วเนี่ยหรือที่ยังไม่ท้องเนี่ย
ครับ
เราจะช่วยทำให้เขาไม่ท้องนะฮะโดยที่ไม่พร้อมอันที่สองถ้าผู้หญิงที่ท้องแล้วนะครับ เป้าหมายของเราก็คือเราจะช่วยเหลือให้เขามีทางเลือกที่ปลอดภัยถ้าเช่นเขาเลือกยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเขาต้องทำด้วยแพทย์เท่านั้นตามกฎหมายที่ระบุไว้เราจะส่งต่อแพทย์ไม่ว่าจะอายุครรภ์เท่าไหร่ก็แล้วแต่อันที่สามเราจะลดการบาดเจ็บการตายเพราะว่าที่ผ่านมาทุกทุกปีนะประมาณ
ครับ อืม
ห้าหกร้อย รายจะโทรมาหาเราว่า ไปยุติด้วยตัวเองแล้วมันไม่ปลอดบาดเจ็บขึ้นมาก็จะโทรมาหาเราให้เราช่วยซึ่งเราเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะลดการบาดเจ็บการตายด้วยครับ
อ๋อ ครับ อืมหัวใจของการแก้ปัญหาท้องไม่พร้อมครับหรือจุดเริ่มต้นเพื่อป้องกันปัญหาท้องไม่พร้อมเนี่ยคืออะไรครับ
มันมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งเราควรจะมีบริการที่ช่วยที่ที่ให้ถึงผู้หญิงนะคือผู้หญิงจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงบริการเลยนะอย่างเช่นช่วงโควิดยกตัวอย่างนะโควิดเราเจอคนท้องไม่พร้อมเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
เพราะว่า โรงพยาบาลหน่วยบริการทุกอย่างปิดหมดเลยไม่ให้เขาไปแล้วเขาจะไปคุมกำเนิดที่ไหนอะไรยังไงมันไม่มีเลยหรือหรือเราเจอคนที่ถูกบอกให้ไปกักตัว
ครับ อืม
สองคนกลับกรุงเทพไปต่างจังหวัดถูกให้ออกจากงานแล้วไปกักตัวอยู่ต่างจังหวัดแล้วไปอยู่ในสวน สองคนแต่ไม่มีอุปกรณ์คุมกำเนิดอะไรให้เขาเลยเนี่ยมีแต่ข้าวปลาอาหารเพราะฉะนั้นเขาเขาก็ท้องไม่พร้อมขึ้นมาอันนี้ยกตัวอย่างว่าเราจะมีบริการยังไงให้กับผู้หญิงที่ต้องการบริการอนามัยเจริญพันธุ์ที่ใกล้ตัวไม่ใช่ทุกอย่างถ้าเดินเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวแย่อย่างเช่นผมทำโครงการเนี่ยผมส่งถุงยางให้ถึงบ้านเลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีผู้หญิงจำนวนเยอะที่เขาต้องการเพราะเขาไม่กล้าเดินไปขอที่ไหนไปขอที่โรงอันที่หนึ่งก็คือมีบริการที่เป็นมิตรให้กับเขาทุกสำหรับผู้หญิงทุกวัย
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
อันที่สองผมคิดว่าจะต้องมีทางเลือกให้ผู้หญิง ผู้หญิงต้องสร้างทางเลือกด้วยตัวเองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญผมคิดว่า อย่าอย่ากังวลอย่ากลัวถ้าเราไม่มีทางเลือกเราเราจะยอมแพ้เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องมีทางเลือก
ครับ
ครับคนที่โทรมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้น่าน่าแปลกอย่างไม่ใช่แปลกหรอกผมคิดว่าคนเข้าใจผิดมักจะคิดว่าเป็นวัยรุ่น
ครับ
แต่ยี่แต่คนที่ท้องไม่พร้อมที่โทรมาหาเราส่วนใหญ่อายุมากกว่ายี่สิบเป็นคนทำงานทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ประมาณ อ่าเป็นถ้าต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองที่เหลือนี่เป็นเป็นทำงานทั้งนั้น
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่แล้วอะที่ท้องไม่พร้อมครับส่วนใหญ่
อ๋อ ครับ อ๋อ แต่ว่าใน ในกลุ่มของต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ย ก็ประมาณ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ปีละประมาณหมื่นรายหมื่น
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน ก็ถือว่า
หมื่นราย
ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลย
จริงๆเขาก็มีการคำนวณนะว่าผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมในประเทศไทยเนี่ยมันน่าจะตกประมาณปีละสามแสนราย
ครับ
เพิ่งจะมาถึงมือเราแค่สี่ห้าหมื่นเอง
โอ้โฮ
เราอยากได้เป็นแสน
ครับผม
เพราะไม่งั้นเขาก็ไปหาทางออกที่แบบไม่ปลอดภัยขึ้นมาก็จะลำบาก
อืม
ก็ ก็โทรมาหาเราได้เลย
ผมเคยได้ยินข่าวมาว่ามีเยาวชนบางกลุ่มที่ เอ่อ มีปัญหาท้องโดยไม่พร้อมนะ แล้วก็โดนให้ออกจากระบบการศึกษา ทาง หนึ่งหกสาม ครับ เรามีการช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
ที่ผ่านมาเราทำอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งถ้าผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนั้นและครอบครัวเขา มีพลังพอสามารถไปต่อรองหรือพูดคุยกับทางโรงเรียนได้เนี่ยเขาก็จะเลือกทางลงไปจัดการเองอย่างยกตัวอย่างเช่นที่ภาคใต้เนี่ย พอเราบอกว่ามันมีกฎหมายอย่างนี้หนึ่งสองสามคุณแม่เนี่ยจากการปริ้นเลยปริ้นกฎหมายแล้วไปยืนยันกับโรงเรียนไปพร้อมทนายหนึ่งคน
ครับ
อย่างเงี้ยโรงเรียนก็ยอมแพ้เพราะว่ากฎหมายมันระบุไว้แต่อีกแบบหนึ่งคือเราประเมินเช่นผู้หญิงน้องผู้หญิงทั้งหรือครอบครัวเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าที่จะลุกขึ้นแต่ยังอยากเรียนเนี่ยเราก็จะเสนอตัวเราว่าเราเป็นตัวกลางไหมที่จะลงไปเจรจากับโรงเรียนให้ซึ่งพอเราลงไปเจรจากับโรงเรียนเนี่ยคือเราไม่ได้ไปเป็นศัตรูโรงเรียนแต่สิ่งที่เราทำคือลงไปพูดคุยเพื่อหาทางช่วยว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาท้องเนี่ย การเรียนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาก็ลงไปทำความเข้าใจซึ่งส่วนใหญ่พอได้นั่งคุยจริงๆเนี่ยโรงเรียนเขาก็โอเคนะเขาก็ให้เรียนต่อ
ครับ
นะครับ
ครับผม
จริงๆเรามีพระราชบัญญัติการป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ราชบัญญัติเนี่ยมาตราห้ามันระบุไว้เลยนะครับแล้วมาตราห้าระบุว่าเด็กมีสิทธิ์ในการตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็พรบฉบับเนี่ย เขาเกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญพรบฉบับนี้ระบุหน้าที่ไว้เลยว่า โรงเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะให้เด็กออกหรือว่าเด็กระบุไว้เลยว่าเด็กมีสิทธิ์ที่จะได้เล่าเรียนต่อถึงแม้ว่าจะตั้งครรภ์เพราะฉะนั้น กฎกระทรวงก็ออกแล้วว่าเด็กมีสิทธิ์ที่จะเลือกถ้าเด็กจะออกก็แปลว่าเด็กต้องเลือกเองว่าจะออกนะครับ ถ้าเกิดเด็กไม่อยากจะเรียนที่นี่ไม่พร้อมจะเรียนที่นี่เพราะไม่ไม่สามารถสู้กับสิ่งแวดล้อมได้หรืออยากไปประสงค์ที่โรงเรียนอื่นโรงเรียนมีหน้าที่ต้องส่งต่อเท่านั้นไปที่โรงเรียนอื่นตามที่เด็กต้องการ
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาโดยตรงเพื่อจะคุ้มครองเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเด็กถูกให้ออกจากโรงเรียนค่อนข้างเยอะแล้วแล้วมันมีเรื่องละเมิดสิทธิ์ด้วยอย่างเช่นปีที่แล้วทุกปีปีนี้เป็นปีนี้เป็นปีแรกที่เราพบว่าเด็กไม่โดนไล่ออกทุกปีจะมีปีละสิบกว่ารายมาให้เราช่วยเพราะท้อง
ครับ
แล้วก็โรงเรียนก็จะให้ออกให้ออก
อ๋อ
แล้วแล้วซึ่งเราก็ช่วยทุกรายนะก็สำเร็จพอได้เจรจาได้คุยโรงเรียนก็ยินยอมรับเข้าไปอาจจะไม่พอใจบ้างแต่ว่ากฎหมายเขาเขาให้ให้เรียนต่อ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ที่เยอะขึ้นคือท้องแล้วถูกให้ออกจากงาน อย่างในรอบห้าเดือนนี้เราเจอหกรายแล้ว
ครับ
ท้องปั๊บ ที่ทำงานบอกให้ออก
ครับ
หกราย
อืม
ก็เราก็ต้องช่วยเขาแต่ว่าด้วยกฎหมายมันก็ไม่เท่าเทียมนะกฎหมายยังเอื้อให้ให้นายจ้างมากกว่าสิ่งที่สำคัญคือช่วยให้ผู้หญิงเหล่านี้ได้รับสิท
ครับ
ธิหรือหรือสวัสดิการที่ตรงตามกฎหมาย
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่
จริงๆถือว่าในมุมมองของคนบางกลุ่มนะครับก็อาจจะมองว่าการท้องไม่พร้อมนั้นเป็นสิ่งที่ที่ผิดหรือเปล่าแต่ว่าในมุมมองของของพี่น้องครับมองยังไง
คือคือความพร้อมไม่พร้อมเนี่ยมันไม่ใช่เราบอกต้องเขาบอก
อืม
เรา เราตัดสินใจอะไรให้เขาไม่ได้หรอกเขานั่นแหละบอกไม่พร้อมเป็นคนที่จะบอกเองว่าสาเหตุไม่พร้อมอย่างเช่นหลายรายเนี่ย ตอนท้องก็พร้อมนะแต่พอผ่านไปสี่เดือนอย่างเงี้ย ตกงานทันที
อ๋อ
ช่วงโควิดที่ผมบอกท้องไม่พร้อมเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอสามผ่านไปสามเดือนเนี่ยโรงงานปิดเป็นแถวเราถูกให้ออกทั้งสามีภรรยาความไม่พร้อมมาเกิดขึ้นบางคนก็โทรมาหาเราตอนเจ็ดเดือนอย่างเงี้ยเจ็ด สี่ ยี่แปด ยี่แปดวีค สามสิบวีคโทรมาหาเราว่าถูกให้ออกจากงานทั้งคู่มันก็เกิดขึ้นได้ชีวิตเพราะฉะนั้นความท้องไม่พร้อมเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วก็ตามชีวิตที่มันเปลี่ยนไป
ครับ การทำงานนะครับระหว่างสายด่วนหนึ่งหกสามนะครับกับทางสสสมีทิศทางในการทำงานในรูปแบบไหนบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าสสสเนี่ยตระหนักถึงปัญหานี้แต่แรกเลยแล้วก็สสสเนี่ย มาติดต่อเราว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นสายปรึกษาป้องกันเอดส์อย่างเดียวแล้วสสส มาคุยกับเราว่าขณะนี้ปัญหาเรื่องท้องไม่พร้อมมันกลายเป็นปัญหาใหญ่มาก
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ยังไม่มียังไม่มีหน่วยบริการไม่ ผู้หญิงจำนวนเยอะเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่สสสต้องการคือทำให้ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องท้องไม่พร้อมเนี่ยมีทางเลือกมีทางออกและก็สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้อย่างปลอดภัยจึงติดต่อหนึ่งหกสามว่าให้ให้เป็นสายแรกของประเทศได้ไหมที่จะให้คำปรึกษากับผู้หญิงท้องไม่พร้อมเพื่อสุขภาพทางเพศที่ดีของเขาซึ่งเราก็ยินดีแล้วก็สสสก็เป็นฝ่ายสนับสนุนเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก จนถึงเดี๋ยวนี้เลยครับ
ในมุมมองของพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องฝากถึงเด็กๆหรือทุกคนเลยที่กำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่ครับว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่โดดเดี่ยวแล้วก็มีเราคอยอยู่เคียงข้างเสมอครับ
เอ่อไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะอยู่วัยไหนคนที่ท้องไม่พร้อมโทรมาหาเรามีตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบ
ครับ
จนถึง ห้าสิบ ซึ่งก็ท้องไม่พร้อมได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนหรือจะอะไรก็แล้วแต่คุยกับใครไม่ได้ขอให้โทรหาเราให้เร็วที่สุดของเราบริการเป็นความลับแล้วอันหนึ่งที่เรายึดถือคือ เราไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เรามีหน้าที่เดียวคือช่วยหาทางออกหาทางเลือกที่ปลอดภัยให้กันและกันคุณเลือกแบบไหนคุณก็เลือกแบบนั้นไปแล้วเราจะหาทางว่าจะทำไงให้ทางเลือกของคุณปลอดภัยที่สุด
ครับเรียกได้ว่าครับสำหรับท่านใดที่กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่นะครับก็สามารถครับโทรไปที่สายด่วนนะครับหนึ่งหกหกสาม
หรือจะติดต่อเราที่เพจก็ได้นะเพจหนึ่งหกสามก็ก็สำหรับบางทีสายมันแน่นช่วงนี้สายแน่นมากเนี่ย
ครับ
ก็สามารถไปปรึกษาที่เพจได้เพราะว่ามันเชื่อมต่อกันหมดครับ
ครับผมนะครับไงก็วันนี้ครับผมได้ความรู้เยอะมากเลยสุดท้ายนี้ครับตามธรรมเนียมของรายการเราครับพี่น้องครับผมขอหนึ่งประโยคทัดใจนะครับขอพี่น้องหน่อยครับ
มีทางเลือกดีกว่าไม่มีทางเลือกสร้างทางเลือกให้ตัวเอง เพื่อเราจะได้อยู่ให้รอด
ครับผมครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับขอขอบคุณนะครับคุณสมวงศ์อุไรวัฒนาจากสายด่วนหนึ่งหกหกสามสายด่วนปรึกษาเอดส์และท้องไม่พร้อมมากๆเลยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณมากครับ
Subscribe ด้วยครับ